เอาเลยเอาเลย
อุบาทอ่ะ
อุบาทตรงไหนมันท่าเต้นนั่นเนี่ย
เออครูเขาสอนมา
แหมแน่ใจว่าไม่ได้คิดอะไรกัน
มามา
จอยคิด
คิดสิ
อ้าว
จะเหลืออะไรล่ะ
คิดกับใคร
แบตเตอรี่ low เฮ้ย low แบตว่ะ
โอ้ยโรแบตเอาไงเอา
โรบอทนี่เป็นอะไรกับ robot วะ
เอามือถือเราเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หันมา
กล้วย
ของใครอ่ะ
อันนี้มันเป็นแค่การแสดง
ไม่ใช่การแสดง
อ่ะกล้วยกล้วยกล้วย
ห้าหกเจ็ดแปด
ไปหนึ่ง
เออไอ้ยะไอ้ยะ
หันหน้าทางนี้หันหน้าทางนี้
เดี๋ยวผู้ใหญ่กลับเข้ามาเลยเดี๋ยว
เริ่มสวนทางกัน
พอแล้วรับไม่ได้
จอยจอยแพลวจอยแพลว
โอ๊ยพอเถอะ
เร็ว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 
สงสารพ่อแม่เธอมั่ง
ไม่ต้องหรอก
ฉันไม่มีฉันไม่มีฉันไม่มีวู้
หันหน้าหันหน้า
กลับบ้านเห็นไหมเห็นไหมสบายว่าไม่ได้คิด
หันหลังเร็วหันหลังเร็ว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 โอ้เต็มจอเลย
อุ้ยไม่เอาจะอยากได้คนเดียว
ไม่ได้
นี่แหละไฟไฟจอ
แต่แต่แต่
ยายแหลมเร็ว
นี่แหละว่าใจ
อย่าอย่าหลามเร็วเลยอย่า
แหลม
เดี๋ยวเขาใจป้า
ฉันไม่มีฉันไม่มีฉันไม่มี
วาง blocking วาง blocking
เอ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวกำหนดท่าเอง
อ่า
กำหนดท่าเอง
ท่าไหนท่าไหน
ท่าไหน
แต่
ไม่อย่ายากได้ป่ะ
เอาท่าสาวที่สุด
โอ้ยยากเลย
เฮ้ยงานเล่ากองไฟจริงๆใช่ไหม
มามา
ท่าสาวที่สุด
ห้าหกเจ็ดแปด
ตับหัว
อ่ะสะโพกยายแหลมหน้าหน้าด้วยหน้าด้วย
ตับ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 โอ้
ตับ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 โอ้ย
แหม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 ไม่รู้แหมทำไม
เนี่ยทำไม
พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าว
ขอกลองหน่อย ขอกลองเพลงต่ำนะครับ
คาชามันตีกลองให้หน่อย
อุบาท
ยายแหลมเต้นตับ
โอ้
จับซุกเลย
จับซุกเอ๊ะ
จับซุก
จับซุกซุกหมายถึงผลัก
อ๋อซุกหมายถึงแบบเอาไปแอบเอาไปเสี่ยง
เอาไปเสียง
จะแปลทำไมถ้าอย่างนั้นจะแปลทำไมเมื่อกี้ถ้าวิ่งข้างนอกจะตกใจเงาตัวเองมากสปอตไลท์ส่องหลายทางมีตั้งสามเงา วิ่งแทบไม่ทัน
ก็ไม่จับก็ไม่จับเรา
เหรอ
สองตัวเลย
เหรอเหรอโอเค
ที่ทำไปเมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหมคะ
เฮ้ย น้ำเถอะมันเป็นภาพลวงตาครับ
เฮ้ยไปเอามาให้หน่อยดิ
ไปตามเพื่อนก่อน
บ้าพี่หาไม่เจออยู่ในห้องน้ำก็ไม่มี
หาไหม
เอาไปกินใช่ไหม
ใครจะไปกินมา ยังไม่ได้ล้างจานเลยอ่ะ